กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้อง FC สหายคนเมือง channel เนาะ ทุกผู้ทุกคนนะครับ วันนี้เฮาจะมาเล่นหมากฮอสนะครับ เดี๋ยวเฮาขอสู้กับคอมนะครับ วันนี้ว่าจะเป๋นจะใดนะครับผม มาชมกั๋นเลยครับ ไป ไป เจ๊กิ๋นดิบ ดันขึ้นไป ยัด ยัด ขึ้นไป ขึ้นไปกดดันครับ ไป เออ เอ้า สบายเลย เออ ไอ้เหี้ย ไม่กิ๋นสองกู สบายครับ กิ๋น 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 กิ๋นครับ ฮอส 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 เอ้ย เอ้ย ชนะครับ ใสๆ ครับ โอ้โห วันนี้ก็มีอย่างเงี้ยครับ อัดคลิปเล่นฮอสกับคอม AI นะครับ วันนี้ก็ชนะครับ วันนี้มีนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับ